สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับน้องเบลเนาะหลังจากที่ห่างหายไปสิเข้าทิศ2ทิศแล้วบ่ได้ถ่ายคลิป
เซฟบัดนี้
มันสิติดลิขสิทธิ์เขา
ตายกัน เสร็จอยู่บ่กล่องจะสมาเหลืองแท้
เอาเจ้าก็เห็นว่าอิหยังกับบุหรี่
ซัพพอร์ตผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
กล่องลายลาย สบายดีเด้อพี่น้องและ FC สาวกระเบลเนาะพี่น้อง
จะฝากเห็นยัง
ส่วนร้านถ่ายคลิปตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้องไว้ สิส่วนร้านถ่ายคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ถ่ายโดนและย้าน FC ลืมนะ แล้วก็เอาน้ำใส่กระซ้ำมาเอามีดมานำ มื้อนี้พี่น้อง พี่น้องเพิ่นติดๆเลย มื้อนี้ท่านผู้ชม น้องก็สิเฮ็ดกินเนาะแต่ก็ร้านก็สิไปเรียนเลย ส่วนเพิ่นถ่ายคลิปมันเบิ่งคือโปโปยังไงบ่บุต้องหันข้างใส่ มันเห็นแต่ขานะ หลังจากอันที่น้องได้ไปมาจากตลาดพี่น้อง เอาผักมา จักหน่อยนึง บ่ใส่หลายดอกมันสิ คิ้วโผล่ นี่ เท่าไหร่อันนี้มาพี่น้องก็ได้สิเฮ็ดกิน ตัดเป็นซ้ำข้อมือข้อมือเด้อ
โอ้เฮ็ดจะซื้อมากินตลอด
เอ้ย เปิดมาเลยเนาะ งามงามอ่อนซ้อนมันก็เลย สิเอามาแกงใส่ เห็ดนางฟ้า เอาตัดซ้ำข้อมือข้อมือ
คือดอก
ลอง ผู้ใดเคยกินแหน่คอมเมนต์บอกกันเด้อ FC มื้อนี้มาอยู่ในช่องสาวเบลเนาะ ไก่สิบุญบ้านแล้วเขาก็เปิดเพลงอึมฮับอึมอึม
มันสิบ่ได้ยิน
สิได้ยินอยู่เขาก็บอกดังๆเลยเนาะ เขาก็สิได้โตดนำคุณตาอีกเด้คุณละเปิดเพลง มาเฮ็ดกินพี่น้อง ที่จริงอันเฮ็ดแกงเฮ็ดมันต้องใส่ข้าวเบื่อนำเด้อ แต่ว่าเอาตีเจ้าของสองยาวโพดเอาสั้นอีก ซ้ำครึ่งหนึ่ง พอดี
เอาใหญ่ๆ
บอกมันสิเบิดไว้ ฝากอันทุกคนหรือว่า FC น้องดัดมารับชมช่อง น้องเบลในเด้อหาเงินไปหาเรียนก่อน วันนี้ก็เป็นวันอังคาร ยังจักเดือนปีเทอม
มีเดือน2อ่ะ3 4 5ประมาณ4เดือน
4 เดือน
เพราะว่าดินสงกรานต์แล้วก็ยังกลับไปเรียนอีกคือเก่า
ยังได้เปลืองเงินหลายแสนอยู่ <laughs> เป็นล้านผู้บ่จักม.5ก็ม.5บ่แพงคือม.7 เฮาก็สิตำบักพริกเนาะเพื่อนกี่ไฟก็สิหกเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำใส่บ่หลาย แกงสำเดียว
บัดแล้วมันออกมาเนาะ
มันสิออกมาแต่เฮ็ดแล้วก็อันนี้นี่
ว่าดอกมันงามไหมลี
งาม
ไอ้คุณ ให้คุณ
สิหกแน่พี่น้อง พากันไปตลาดมีคนหลายหลาย แต่ว่าเงินเฮาบ่หลายแต่ของมาน้อยเดียว
ใส่เลย
เบิ่งไว้เอาแบบบ่อยู่บ่ได้เฮ็ดกินค่ะ
ข้อยก็โทรถามสูตรนำหยัง
โอ้ พ่อบัดข้อยบ่อยากรับ
<laughs> มอบโทรเลยเว้ย
ใส่ปลาแหลกที่จริงใส่ปลาแหลกอันนี้ ปลาแหลกอิหยังปลาแหลกตอนมันจักแซ่บ แต่ว่า
ปลาแดกเฮ็ดเอง
เฮาบ่มีกระซอดลืมซื้อกระซอดพี่น้องเอ้ย คิดว่าบ่ได้ซื้ออันนี้แท้เขาไปซื้อแต่คืนนี้อันนี้ก็เบิด
กระซ่อนคือหยัง
บ่จักกระซอน คอมเมนต์บอกแหน่พี่น้องกระซอนคืออีหยัง ตายตายตายซาเวลบ่จักกระซอนไป อันเนี้ยต้องปลาแดกคันนี้ที่มันเป็นใหม่
อ๋อ บ่ก็มีกระซ่อนเล็กอยู่นี่
ใส่ ปลา
ตู้นั่นหน่อย
ปูจงโป่งอะไรขี้แกบก็ลงแล้วก็ใส่มะขาม ขามแปะเอาใส่อีกก็
มันจะเปรี้ยวมากเลยนะ
เอาใส่เนาะ ใส่
สไลด์สไลด์
ใส่ได้ใส่ผสมได้ มีแต่ถามมันโปรดบาด ที่จริงใส่เกลือน้ำเพราะว่าปลาแดกอันนั้นบ่อยากนัว ก็สิ
มันนัวมันบ่เค็ม
เฮ็ดกินแล้วก็น้องเบลเพิ่นก็สิไปเรียนเนาะมื้ออื่นให้พัก
อื่นบ่ได้พัก
ไปโรงเรียนอีก เอาแด้บุญบานตัวเองก็สิบ่พักบัดนี้
บัดต้นเพลงจังพักไปแห่พระเวทจังพัก
ไปตอนเช้า
เออ
อันนี้เนี่ยข้อยเคยเป็นมาแล้ว บ่อยากเฮ็ดเวียกซอยหมู่ไปโรงเรียนยามเช้า ตอนเพลจังพักหมู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วบ่แล้วจังพัก
อ่า บ่แม่นเฮามีเฮียน
แม่นโลดนะข้อยเคยผ่านมาแล้วนี่ เรียนม.นี่ แม่นโลดตั้งแต่ ประถมฮอดม.จนจบม.บุญบานเนี่ยบุญบานนี่บ่ไปแล้วบ่ให้อยู่แล้วเรือนเนาะย้านเมียนเรือนย้านได้ เฮ็ดเวียกซอยแม่เนาะ <laughs> ไปโรงเรียน่
บ่แม น
มาตอนเพลแหละขาโรงเรียนพี่น้อง แม่นผู้ใดเคยเป็นคอมเมนต์บอกแน่พี่น้อง ยามเรียนแบบถือบุญบานเฮาบ่แม่นแบบว่า เขาสิเอิ้นอิหยัง โรงเรียน
บ่แม่นโรงเรียนอยู่บ้านนะเขาบ่ได้พัก
อยู่บ้านอื่น แต่ว่าเราไปเข้าบ้านอื่น แต่ว่ายามบุญบ้านเฮานี่บ่ขาด <laughs> อะไรอะไรกินอีหยังล่ะอันน่ะก็สิประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวจะให้น้องเบลเพิ่นไปถ่ายอยู่โรงเรียนอีกเนาะไปบอกหมู่บอกครูเพิ่นมาดิบุญบ้านพู้นแหละพี่น้องไปติดตามรับชมเด้อ
ไป มันบ่เข้าโรงเรียนแล้วปะจ๊ะ
เออก็ขอจะก็ถือกล่องใส่อาจารย์แต่ว่าอาจารย์คือหน่อยขอเข้าห้องได้เด้อจะก็ว่า เออว่าเป็นหยังคือมาช้าแท้ข้าอันเฮ็ดเวียกซอยน้าสาวจะก็ว่า
เออ
เออ ไปซะ
สิพังไรไปทุกคน
ไป เดี๋ยวขอสิเมียนกันค่ะ
เนี่ยไปก่อนเด้อ
ตั้งใจเรียนเด้อ
จะบ่ให้เงินเขาไปเฮียนบ่
เบิดแล้วเงินแล้ว2,000สิเอา
ขอเงินก็บ่ให้ขี่รถไป
โอ้ยน้ำมันรถก็ยังอยู่
โหดอีหลีเนาะทุกคนเอ้ย ไปทุกคนไปตามเบิงในโรงเรียนว่าสิเป็นจะไดมื้อนี้
ว่าสิชวนผู้ใดแน่มาสิชวนได้ได
ส่วน หลายๆ
ชวนแต่หมู่ผู้หญิงเด้อจังบ่ช่วยเวียก
ฟ้าคนบ่ทันได้มีครับเฮาผาวเกินไปเลยข้อยคิดว่าเขาสิมาบ่ทันแล้วได้จ๊ะเอเว้ยจะคือมาโรงเรียนไว้แท้
ข่อยม่วนพุ่นแห้งมื้อนี้ข่อยม่วนพุ่นแห้งข่อยก็เลยขาลั่น
บุญบานขอตกไปเด้อ
ไปตูดเบี้ยได้บ่
เขาว่าคนสิไล่เลยได้คอยข่าวมาแต่จริงแล้วบ่ทันได้มีคนมาคอยเก็บเจียซอย เก็บเลยแหละแม่นจู้เจ้านะมั่วเก็บเจียต้นเสามาอย่าสุปากตีขอกระดูดเอานี่คู่มือเห็นว่ายังกะ
จะเบิ่งเกียอยู่นี่นี่เก็บหลายๆ
เนาะคอยเก็บเอานี่คู่มือเนาะไผสิว่าเขาบ่ได้เก็บดอกไม้เอาแหงอันเรียรอผู้บางม่วงเขาใหญ่เลยในใช่เขาใจจะเบิ่ง ฮันเด้ แต่อีต้นนั่นลี่ของหมูบักหลายๆของโตน้อยเดียว แกเว้าหยัง ว้าวหมกหมี่
มันมีดอกนี่ได้ตั้งดอก
ย่างไปห้องน้ำ โอ้ยดำลีเลย
เออเอาบอปินมาทางนี้
นี่
เออ
อู้เสือค่อยขาได้จะเบิ่ง
มาอุดหนุนเสือหน่อยเด้อ
เออ
บ่แม่นโอนตัง โอนตังมา
สนับสนุนเลยเด้อพี่น้อง
สนับสนุน
เชือกก็ขาด ตายโลด
โอนเงินเข้ามาเลย
เฮามาเช้าอีหลีเด้อมื้อนี้แท้จริงค่ะ
โอ้ย
รู้สึกว่าเฮามาเช้า
สาวบ้านมึงตี้เก่าโมง
เอามือขี่
9 โมงไสไม่ใช่ ปกติเอาเขาห้วยเขาหมู่เขาเฮียน
ไปมึงไป
7:30
มึงไปบ่ดอกมื้อนะ
อันนี้ 7:50ไป
เอา
มึงแต่งโต๊ะไปใส่จ้ะ
7:50 ยังบ่ได้เข้าเฮียนซ้ำ
57 นาที
กูท่าตั้งแต่มื้อกูไปนรงค์
เฮ้ย บุญบานไพ่กระส่วนแล้วเด้อ
บ่แม่นนะเว้ย บุญบ้านไผมื้ออื่น เนาะ บุญบ้านไผ
มื้อนี้เขาตั้งบ่เว้ย
โอ้เขามาแต่มื้อวานมื้อซืนเลย
นะ
มึงสแปงอะไร
มาหลายๆบ่แนวขายเครื่อง
เออ
บ่งอะมื้อนี้มาพี่น้อง
เขาวง
บ่นะข้อยแม่นสิมักไปเล่นคาสิโนมื้ออื่น รู้สึกว่ามันบรรยากาศดีแนวใดบ่รู้ปกติมันแห้งแล้ง
มันใบใหม่ตรง มันย่ำ
ฤดูยามใบไม้ร่วง
เอาให้เบิ่งในใบไม้ปงนะแบบมันงามแฮง
นี่
เพื่อนมึงก็จับกูไปค่ายเนี่ยเพื่อน
<laughs> พัดว่านั่นน่ะนี่แหละไผอยากซื้อก็ขายเด้อ2-3พันก็เอา2-3 บาทก็เอา
ให้อยากได้ก็ซื้อกับกูแหน่เด้อ
<laughs>
จับข้อยไปค่ายแหน่
จักพันเว้ย
เอาสักพัน
10,000ก็พอเนาะ คนกันเองต่อรองกันได้5,000ก็หลุดเนาะ บอกก็ซื้อ
เอา หัวใจนี่ไปให้ผู้บ่าว
<laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออซื้อ แถมคนจับกล่องนั่นดิ
อุ๊ยไปหลักผักอะ
โอ้
มันเน่าหมดละ
โห
มันก็ลักมาเกลือเราไปปนแล้ว
ผักอาจารย์เบิ่ง
เว้ยกูเป็นรอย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 
สิเข้าไปให้เบิ่งว่าผักอาจารย์ มันจะงามขนาดไหน
ไปตำหูเว้ยเป็นหมักพริกใส่หมักพริกด้วย
อุ้ยมาพริกอยู่นั่น
ป้านี่ผักอาจารย์ ไปเบิ่งหมากพริกแล้วพี่น้อง เดี๋ยว มาลักเบิ่งซื่อๆ โอ้ย ไปถืออีไสเลย สวยงามอลังการมาก ปาโธ่พี่น้อง นี่
เองกะเฮ็ดแล้วบัดนี้ เฮ็ดเต็มอยู่บัดนี้ไล่ออกมาไล่ออกมา
หลายอีหลี อาจารย์ในโรงเรียนเนาะปลูก เพราะว่าเลาสิอยู่ในโรงเรียนเลย เพราะว่าเลานอนโรงเรียน เลาก็เลยปลูกไว้กินพี่น้อง มาขอนำเลาก่อนบาดหน้า ก็สิประมาณนี้เด้อทุกคน ก็สิได้
บ๊ายบาย อาจารย์เขา
อาจารย์เขาเลย ก็สิได้อำลาพาจากเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเบลแหน่เด้อทุกคน แล้วกะไผอยากมาบุญบ้านก็มาได้เด้อมื้ออื่น ข้าวปุ้นกินฟรี
เบียร์ซื้อเอง
เบียร์ซื้อเอง บ๊ายบาย